แน่น่ะเนาะ
บ่เอานั่นนี่ซะ
เออเนี่ย ฮะ
เตียงพระที่เป็น
ให้นางร้อยเลือกไประหว่างบ่าวจอยบ่าวเวียงจะไปนำไผลอยอ่ะเลี้ยวตัวบ่าวจอยผู้ใด
อ่า เออ
อ่า
ไปนำเอาเวียง
ต้องไปกับจอย
อยากขี่รถไหมนะ
แล้ว
อ่า
ต้องไปกับจอย
บ่เวียงเรา
แม่นแม่น
หา
เชื่อโลด
แข็งแข็งแน่
จะเลือกขึ้นเลยหารถสองคันน่ะอ่า
ไปกับวันเพ็งแน่
เอาก็มีวันเพ่งไปนำหั่นน่ะบ่าวลาวสิเอาลูกเจ้าให้ว่าบุญมีนี่ให้
ขอได้อยากเข้าคือกันได้
ก็อยากเข้าคือกันบัดนี้อันนี้
บ่มีข้าวกินจะบ่คือมื้อหน้าก็มาให้กระสอบหนึ่งกูเบิดเลยติ
ข้าวกินก็มีบ่มีของกิน
บ่มีของกินนี่แหละบ่มีของกินกับเบิดคือกันนั่นแหละไปไปงมหอยพุ่นซะผู้งมกับปูงมหอยอยู่หนองผู้ไป
บ่อยากกินตอนนั้น
นะ
อยากกินตัวนั้น
ยามลูกคอยเจ็บท้อง
อันนี้บัดมื้อน่ะคือว่ากินหอยดิบ
มันอยากมันเนี่ยมันบ่อยากบ่กิน
บ่ลอย อันนี้
บ่ได้เอาไปแล้วบัด
สิไปใช้บาดเนี่ยไปหากินข้าว
ไปกินข้าวก่อน
อ่า
บ่ลามาแล้วไป
พอรออยู่พอแล้วก็จะไล่มานี่จะมีอาการบ่ได้นาง
ไปหากินข้าวแล้ว ไปหากินข้าว
เอาลูกเขาให้กุ้มเด้อบ่าวจ่อยเด้
ลอยนี่
บ่แล้ว
อ เอาแม่มันทิ่มไปเลยเด้
หากินข้าว
เอาลูกเขาให้กุ้มไป
น้องร้อยลูกเจ้าดิ
เอ้า
เออ
อืม
เอ้าบ่จะได้บาทนี่
บ่ได้ห่วงลูกเลยเนาะ
บ่แล้วขอข่อยกินก่อน
คอยไปกินข้าวก็บ่ห่วงลูกอีกนะ
ไปก่อนเด้อเอาจ่อยเอาลูกนั่งไว้
อย่าปล่อยมันสิกินข้าวเขาเจ้านะเขาเจ้าให้ได้
ลองมึงดูหาเจ้าว่ามันจังหรือบ่จัก
ไม่ใช่แนวกินนะ
หาเตะกันแหละ
จับมักพริกอุ้ย
กินนั่นแหละมันจังสมกับจับนั่งไว้เฮ้ย
เออ
ลามีก็กินจนเบิดหัวปลาเด้
มาเข้ามา
หัวปลาในติ๊บเข่าฮะเด้
ลูกลูกใส่ปลากระป๋องเลยคือบอกกิน
โอ้ย
บุญเพลงปลากระป๋องเด้
โอ้โหพี่น้องเลย อย่าให้ได้ร้อยเอาญาติลูกกินอีบาทเนี่ยแบ่งกัน
อืมหยาดปึกมันเลยเด็กสิ
ร้อยเอ้ยบาทนี่บ่าวลาวคือมาสงสารเจ้าแท้จำแจวมักพริกน้ำตากะที่ออกบาทนี่เพชรพูดบีบน้ำตาอยู่อะคือจำแห้งแท้มันบ่ติดซะบ่มันบ่ติดคำเขา <laughs> คุยเอารถไปหยังเหรอหมอผู้ลูกก็ใส่ชงปีดนี่ได้ฮะนะ
ปลากระป๋องอันเด้มาแกะกิน
เออ ต้องบีบน้ำใส่สุดยอดอืมอืม
อื ม มันแห้ง มีแห้งอยู่บ่นางลอย กินแบบนี้มันก็มีเหี่ยวมีแห้งอยู่บ่อืมอืม
ผัวไปก็ผัวก็ไปหากินบ่ได้เมื่อยเด้
ไปถามจิหล่อว่าสิซื้อจิหล่อให้ไปสกุดอยู่บ่
แต่ฟังไม่ได้ดิ
บ่ลอยแม่นกไปกูจะลอยบ่มัน
หมอ
ไปแล้วคุณจะซื้อให้กินดอก
แซ่บบ่หัวปลาคอแห้งเลยแซ่บบ่อ้าวบ่ปากอีบ่าวลาวถามน่ะแซ่บอยู่
กำลังคาบเขาคาปาก
บ่ได้แซ่บอ้าวมาสร้างว่าแถวบ้านนี่บ่ได้แซ่บว่าซั่น
มันแซ่บบ่มีแนวกินเฮ้ยมันบ่มีทางเลือก
อืมนั่งร้อยเอาอีกแล้วบาดนี่จำปลาเดะเฮ้ยจำแจ่วแห้งๆแจ่วมักพริกอ่าสงสารแต่ลูกหั้นแหละ ลูกก็มากินนำหาหัวปลาแห้งๆน่ะญาติกันไปญาติกันมาอยู่
บ่มาม่ามาม่ามีอยู่มาม่าฮะปลากระป๋องกันปลากระป๋องเบิดเลยบุญเพ็ง
หมดแล้ว
ไข่เด้
เบิดเลย ไข่ในแซ่บบ่ได้ซื้อไข่มาซื้อแต่ปลากระป๋องกับมาม่าเอามื้อน่ะเฮ็ดสี่ป๋องเบิดเลยเอาก็
ปลากระป๋องมาม่าก็คันพ่อแม่บ่เฮ็ดให้กินมันบ่ได้จักเฮ็ดกินนี่เฮ็ดกินบ่เป็นไดต้องให้แม่ได้แกะให้หรือว่าแม่คั่วใส่มาม่าให้กิน ลูกจั่งกินได้
โอ้ยบอกปลากระป๋องเลยไปปวดใส่มาม่าอันนี้ก็ดี
เอาเอาลวกใส่เด้เอาต้มใส่
โอ้ยมันบ่แม่นแนวบ่แม่นไข่
ต้มใส่เนาะ
อืม
ก็สิเป็นหยังได้คือกัน
บ่บ่บ่โอ้คือเช้าก็ได้ยินเจ้าเว้านะมีแต่เขาอันให้ผัดให้ต้มยำกินปลากระป๋องนะมันสิแซ่บมันสิบ่คาว
บ่าวลาวบ่ได้ซื้อของกินมาให้เฮ็ดได้ไดอันนี้ขึ้นบันไดผมก็เฮ้ยว่าลูกเขาก็สิป้อนขึ้นเฮือนขึ้นศาลคลำเด้
ลืมไหมใครทั้งไหวว่าผมหัว
เงินที่ผู้หลักผู้ใหญ่แม่
ปล่อยมันขึ้นมาปล่อยมันให้มันคานมาลูก
นางน้อยวันน่ะบัวทองเพิ่นฝากมาไว้นำบ่าวลาวก็ซื้อข้าวเข้ามาให้เจ้าเบิดนี่
ซื้อเขาเข้ามาบ่แล้วปล่อยมันลงลูก
อืมก็เลยบ่มีแล้วแนวอยู่แนวกินก็
ปล่อยมันลงลูก เออ
ไปนะ
คันสิซื้อเอามาให้ก็
มามามาบัดมา มาเร็ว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 
กบก็บ่อยาก กินแต่ปลาข่อปลาข่อก็กินปลาข่อไอ้เกิ่งนั่นแหละ
เร็วเร็วเร็ว เบื่อกบเบื่อปลามือ บ่เพิ่นว่า
บ่อยากบ่ตอนนั้น
เบื่อปลาเบื่อกุ้งอ่าทานไปทานไปทานไปหาแม่
ปลาดุกได้กินอยู่บ่ปลาบ่อยากบ่เดี๋ยวนี้น่ะนางลอยปลาข่อน่ะกินอยู่บ่
กับปลาขอที่ตั้งแต่มือเขาซื้อมาผู้ใด
ขอไม้ให้บาดจอยด้วยไหม
แบตคอยสิมา
ตั้งแต่เขาซื้อมาผู้ใดปลาขอ
ดูลูกก็คานมาแงนเบิ่งหน้าแม่อยู่คานมาอ้าวสิคุบถ้วยแก้วน้ำบาดนี่
ขอบใจขอบใจ
โอ้ย บุญมีเอ้ยเอาเอาอยากกินคือกันบ่จักอันนี้ก็ดิ
จกเอาลงลงเลยมันสิจกเข่าอีกบ่ลงเลย
อืมมีกระดูก มีก้างปลาบ่จักน้ำพาติบเขาน่ะ ลูกจับเข้าปากซะเด้อ
อันนี้อันนี้เขากินคือกัน
เอาเข้าปาก อ้ำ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 
อยู่ใช่
ใส่
อยู่ใช่
อ้ำอ้ำโอ้ยสิจกข้าวกินเองบาดนี้บุญมี
ไม่ได้แล้วนะ
คือเก่งแท้ปาดตัวจกข้าวกินเองพี่น้องไอ้พูด
บ้านก็ยังจ่าไว้อยู่อะนะ
ท่านก็เจ้า
พูนจกข้าวกินเอง
เออมาทางนี้บ่เลยนะบ้าขาวกอกยาใหญ่มาอีก
น่าก็ได้ ไม่ชื่อ
มึงดูเมียนี่กับลูกนี่
นี่แหละ
ไอ้เกิ่งคือปล่อยให้ลูกให้เมียอดข้าวอดน้ำหิวของอยู่ของกินแท้
ไม่ได้ไปคืนนี้
มีแต่อ้างว่าเมื่อยไปเกี่ยวข้าวแล้วบ่ไปเมียว่ะแม่นซะบ่
อืม
ผู้เกี่ยวก็แล่นเข้าไปไว้ในเฮือนผู้ป้าว่าย้านมันเสียฉะนั้นลูกหั้นแหละสิไปคุบไปโคมอยู่หั่น
อะไรคือมาทางนี้
มาทางนี้แล้ว
อ่านเมียเพิ่นว่ามาพี่ได้
บ่
มันโค้งบ่ไปทางหนทางน่ะ
โดย
เออเราเลยย่างลัดมา
เฮ็ดได้จักมื้อเลยครัวนะ
สองคน
โอ
เมาคนสิตกนี่
้ อ๋อผ่านอยู่สะครัวจ้ะนะ
สบายดีสบายดี
โดย
เอาเอาอย่าไปรีนนั่นนะ
บ่เปื้อนแล้วบ่ถือมือแล้วบ่หาเบิ่งดูเจ้าว่ามือถือมือลูกแล้วบ่จัก
บ่ถือ
เมียกำลังสิไปตามผัว
อ้าว บ่ได้ให้เอาของกินยอผัวจ้ะนะแม่น่ะ
บอกกินแล้ว
กินแล้วบ่
กินมาที่น้ำ
กินแนวใดคือว่านั่งคัตมาคือสิจกข้าวแล้วไง
อ๋อ
บอก
เอาบุญเพ่งให้พ่อเจ้าจ้ำนี่ <laughs> เอ้าให้พ่อเกิ่งอะเอ้า
คือสิคือสิเมื่อยนะเนาะมันไกล
อืม เออเอา บ่ทันได้กินข้าวยังมากินน้ำลูกน้ำเมียบ่จัก
บอกกินแล้วเดี๋ยวตัวจากะอึกเลย
หิวเหียได้ซะมันบ่มีหยังกินน่ะ
เฮ้ยนะ
มึงลุกก็เป็นตาสงสารลูกกับเมียเจ้าหัวปลายแห้งๆอะไรมันยากกันอยู่แม่กับลูก ดึงกันไปดึงกันมาอยู่
หัวปลาหัวเดียวบ่
อืม
หาดิหาดิ
เอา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 
น้ำกำลังหยาดกันอันน่ะ
นี่จะตัดกำลังตัดเลย
โอ้ยคือกันอะไรเฮ้ย
ก็ทีแรกว่ามักปั้นกินข้าวแล้วสิไปตามผัวได้บัดนี้
แน่นั่นบ่เอ้ย
แม่น
อ่
เอ้ย
เสร็จบาท
า
ไปล้างเด้อไปล้างไว
นี่
นี่ๆเอาน้ำล้างนี่เอาน้ำล้างนี่รถ
ๆ เออ
ตักน้ำล้างรถ
โอเปตาสงัด
แหมให้ผัวอีก
โอ้
ฝรั่ง
เจ้าเว้าหยังเกาะแต่ผัวเจ้านั่นนี่บ่ได้เป็นตายหยังเกาะ
บ่เบิ่งเฮ้ยบ่เบิ่งลูกบ่คิดว่านะ
เอาพรมากวาดโลกนั่งเลย
เข้าบัดเข้ายุ่งซ้ำอ้าทบขอเจ็บ
อะไรมันคือหย่งไวแท้
ว่าเข้าแดงดิ
อิ่มบ่บัดนี้ร้อยอิ่มแล้ว หรือว่าอยู่ท้องซื่อๆกินพออยู่เนาะ
กินพออยู่ซื่อ
กินพอบ่อันนั่นเนาะพอบ่หิว
บ่อิ่มเลยยาสำนันเลยกิน
เออเมียแห่งว่าผัวไปเกี่ยวข้าวจักสิได้จักสอบแล้วปีนี้ว่าซั่น
อะไรเฮ้ย
คอยหันมาได้เฮ็ดหันหน้าเชื่อมปีนี้ฮะโส
เอาบ่ได้เฮ็ดน้ำเขา
นางร้อยว่าคันบ่ได้บ่หลายก็จัก10สอบก็พอดอกว่าซั่น
ดีแล้วหันเขาให้ช่องนั้น
เอาหลายเจ้าเด้
ยานยานเขาว่าให้แล้วยานเสียบ่ให้
ให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเราบ่ได้เฮ็ดเฮ้ย
เจ้าละ สามสอบสี่สอบนี่นี่ไปเกี่ยวสี่เจ้าก็สามสี่สิบสองหั้นเด้ได้สิบสองชอบเลย
คันคันเขาให้ก็บุญและขอกินน้ำเขา
สำนัน บุญแล้ว
บ่ได้ไปถามเอาเงินนำเขาอีกติ
บ่
บ่ได้ทำเงินครับ
อ่ายันว่าถามเอาเงินค่าจ้างเกี่ยวข้าว
บ่
อ้าว
ไอ้โมเสียหายเท่าไหร่ก็ยา
ก็แม่นมันใกล้แถวคือบ้านเฮาแล้วจะสิได้หลายสอบคันเป็นแบบนี้เนาะ
โอ้ย
ได้หลายนะไอ้ภาษา10สอบนี่จะได้กว่าหันบ่แม่นเว้า
เออป้าเพิ่นก็ ป้าก็เอาคือกันแหล้วสาพรอีไลก็ไปเกี่ยวรับจ้างเอาข้าวคือกันน่ะมื้อละถังสีเท่านั้นได้เขาให้น่ะ
โดย
มื้อละถังสีข้าวเปลือกเท่านั้นได้
โดย
มันพอพ่อจ้างแท้ๆเขาว่าผู้จ้างนี่
คือปอนนี่กลอมากัน
อืม
กระปูจะใส่เต็ม
เบิดมื้อได้ถังหนึ่งอะนะพี่น้องไอ้ถังสีน่ะถังอัน 18โล
โดย อันนี้ก็เกี่ยวน้ำอายน้ำน้องนั่นแหละไปอันนี้ก็ว่าถาก่อนเด้อคนเขานี่
ถ้าคนเด้อเพิ่นสิคนเข้าเลย
คน อืมให้ความเมื่อพุ่นก่อนของบ่าวลาวโทรบอกว่าให้เมื่อพุ่น
แป้งแล้วบ่นี่นี่แกะแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้แกะบ่
เกเกได้ไหม
แกะมันมันตกหั้นเด้ให้นั่นบอกสร้างแล้ว
ตีเจ้าดังเจอ
สร้างว่าถ้าเจ้า
ก็คายยัง
สิค่ายังเขาถือเขาไปเอาคนนั้น
เพิ่นหิวเลยนี่เขาขายหยังเขาขายหยังเพิ่นเพิ่นหิว
ของว่าสิซื้อกิโลให้นางได้เลย
นางก็เลยเล็ง
เออถูกใจเลยได้ใจเลยถามว่าขายหยังขายกระปู กินบ่กระปู
ใครกระปูจะ
ของว่าพ้นตก คนที่สามบ่
สาวสาม
คนยุ คนยุเขา
สาวสามหาสาวหกบอก
ไอ้เกิ่งบ่ทันได้เอาอันของรักษาจะมาบ่
ยัง
พี่ปู่พี่ย่าเจ้าน่ะ
ยังยัง
บ่ทันเอามา
ยัง
FC เพิ่นเว้าในนี้เด้อไอ้เกิ่งเด้อ
นั่นได้
อ่าเรื่องคันห้องหั้นแหละ
ให้คันน้อยๆ
เออคันน้อยๆได้บ่มัน
กันหน่อยลงแบบ แบบมันแคบ
มันกว้างโพดมันแคบบ่อนอยู่บ่อนเซาซุมเจ้าอีก
ได้อยู่
ย้ายแหน่ได้บ่ย้ายอีก
ยับเขานั่น
ยับเข้า
ได้เป็นยัง
เออก็ยับเขามันสิได้กวางคือเจ้าอยู่
แต่
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้าหั้นนะ
บนบนอยู่มันนอนเด้
โดยแต่ว่านอนที่มันสิแคบเรานอนตรงกลาง
เจ้าสินอนครับอันนั้นน่ะบ่
โดย
เจ้าสินอนนำผี
เอาบ่ได้นอนรวมเมียบ่
เออ
ว่าแล้วแต่เราเผานอนลุ่มเราก็นอนพี่
ตายแล้ว คนมีลูกมีเมียหากบ่ได้นอนได้นอนนำผี
นอนกับผีผู้
เออ โอ้ยแม่ซะ
อู้ผมก็ได้ยินแต่มื้อนี้แหละเนาะนอนกับผี
บ่เราก็บ่ได้นอนกับพี่ดอก
นอนกับของรักษาเพิ่น
โอ้ย
เจ้าก็ขอเลขแหน่เด้อเวลาเอามาหาเด้อขอเลขขอหวยนำแหน่
แฮงถูก
น้องบุญมี
แฮงถูกแฮงยากหรือบ่
อืม
บอกแน่สิ
แฮ่งทุกข์แฮ่งยากมึงดูนี่ความมัน แบบว่าความดีของเพิ่นน่ะนะเออให้อยู่คนละครึ่งเลยว่าซั่น
ให้ในห้องหนึ่งเลย
ห้องหนึ่งเลยคนละห้องเลย แต่ให้เจ้ายับใหม่เด้อ
เลย
เจ้ายับเข้าอีกเด้อ
ได้เห็นให้ได้ทางนั้น
เออเจ้ายับเข้าอีก <coughs> เรื่องประตูนี่คือกันข้อยบอกช่างแล้วว่าให้แก้เพราะว่ามัน
อัน
มันมันมันปิดบ่ได้นี่มันตำแป้น
ขาขึ้น
ให้ให้ตัดขึ้นเพราะว่ามือใส่นี่บ่ได้ตัดเลยแม่นบ่บ่ได้ตัดแม่นบ่
ตัดขึ้นบ่ ประตูบ่ได้ตัดเลย
ตัด
ตัดอยู่บ่
โดยกบ
ตัดเข้าอยู่บ่
กบอยู่
เออกบเข้าอยู่เนาะ
โดย
มันน่ะคือยังถูแต่มันตกลง
มาแม่นตัวนี้มันสูงนี่
ตัวไหนตัวน่ะถูอยู่บ่น่ะ
แปะเนี่ย ทูอยู่กับบ่แห้งปานใด
และอันนี้คือโกนลงซะเจ้าเอามันสิวมาถากออกซะบ่
อันนี้นะ
นี่
มาเฮากบลง
อืมกบเอา
โดยก็บ่ได้ทูปานใด
กบลงแต่ว่าเวลาใส่อะน่ะคือมันสูงอะเนาะ
โดย
อืม
คือมันสูงจนเกิน
ใส่ตัวนั้นมันสูงเลยเด้นะผากผากนี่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 ผากมันนี่
ค่ะจะกบลงใหม่บ่นี่นะจะกบ บ่อันนี้นะจะกบลงใหม่บ่
โดย
โอ้ยสิแม่นซะเพราะว่ามันอันนั่นลงเด้
ของมันสูงทางนี้เด้ มันสูงนี่มันนี่ทางกลางนี่มันจะตามตามเลยแล้วมันนี่ก็มาเฮาก็ขึ้นอีกนี่นะเอาขึ้นวันนี้พอดีแล้วเฮ้ยทำนี้พอดีแล้วอย่าให้มันเป็นปองลายพักมันไปเปิดเอาเลยทางนี้สูงโอ้โหว่า
เฮ้มันมีหัวยามๆเด้
อืม พอมาแล้วก็ยิ้ม
เออหัวยามยามอยู่
ก็เลยจะโรยบางกุมันหาบาง
นี่หยัง
เอ้ามันบ่ได้กินข้าวเที่ยงเด้นี่
จะโดย เออ
ยัง
แม่นบ่
หมออยากกินข้าวจะโดยจะโดยว่าซั่น
แม่
มันบ่ได้เอากินข้าวได้นี่นางบุญมีก็ดิ
ยังบ่ได้กิน
บ่ได้ป้อนข้าวลูกซ้ำ
กินแล้วได้อันนั้นต้นเพิ่นซื้อมาให้ใหม่ตัวจุกนะ
จะเจ็บหักขนองมันป้าเกี่ยวเข่าหล่มพอเจ้าเอ้ย
ต้องกินยาแก้ปวด
ก็ว่ามันสิยุ่งอันนี้ยุ่งเนอะ
กินปลาร้าดิ
เออๆเรื่องอะนะ
นะ
ยานั่น
ยานั่นร้อยบอกแค่ละบอก
ซาหัวขี้กงขี้กากจั่นน่ะลองแล้วเอาไปใช้แล้วบ่
ยังเข้าก่อน ให้มันแล้วหน้าก่อน
บ่นางร้อยบอกแกละบ่
ฮะ
นางร้อยบอกแกแล้ว
บอกแล้ว
เข้าใจอยันว่าตัวมันมีสองขวดนะ
จัก
อ่า ตัวหนึ่งมันเป็นยาสระผมขาเชื้อราแบบหัวจันทร์ซะ
นึก
อ้าวแนวใดเบิ่งให้มันเซาบ่
ไปเอาดูเอาดู
แต่มาเบิ่ง
นี่ในเกตนี่ในเกตนี่
ตัวหนึ่งนะเป็นยาทา
บอล แมนไปเอา
แต่มาเบิ่งนางร้อยคอยบอกแกละมื้อนะเพราะว่าสิเข้าใจอยู่บ่เด้
อยู่นี่ก็สุก อยู่พุ่นก็สุก
เออ
อยู่ลุ่มก็สุก
เออ
เข้าฮะ
จักคนเกี่ยวน่ะ
เกี่ยวหันสามคน
เอาคุย
เอาไผซะอยู่นำแม่เจ้านี่เวลาไปเกี่ยวข้าวแบบนี้
เพื่อสิแล้ว
อันนี้นะนางสายล้า
เออ
แล้วไปเลี้ยงงัวหันป้าเอาเกี่ยวกับอ้ายกับ เอ้ย อันพี่นาง
ป้าเผื่อสิแล้วเนาะนานหลายๆ
สาม ฮะกู
หลานชายนี่บ่ได้ไปช่วยบ่
ไปหลานชายก็ได้
มหนึ่งน่ะ
อยู่ใช่
อ้าวบักที่อยู่เรือนที่มันบ่ได้ไปกรุงเทพน่ะ
อันน่ะหันอยู่นำแม่อยู่ในเฮือน
แม่ไส
เอากับแม่ในเฮือนนี่ดิ
เอ อ
นี่สิว่าแม่ใช่
ไผมีไผเฮ็ดเวียกนะฮะมีตีสามคนสองคนเฮ็ดเวียก
ก็ต้องต้องมีคนอยู่นำลาวแล้วคนหนึ่ง ว่าเขาเจ้าเขาเจ้าคือบ่จ้างอันนั้นเนาะบ่ได้จ้างบ่
อันตวะเอกอืม
ฮะ
สิจากมาใดๆเด้
อ้าวมันหลายมันใช่แล้วใช่แล้วบ่ทันดอกจังหน่อยพายุเข้า
บ่ทันอ่านอ่านว่าบ่ทันแล้วอยู่ลุ่มก็
พายุเข้านี่คันว่าเขาจะลงในให้สิลงขาข้างเกี่ยวยะ
เกี่ยวยากอีหลี
คันเจ้าบ่จ้างนำนะ
อันนั้นแหละอายว่าไวๆได้ไวๆได้เมื่อแล้วก็มาไวได้มันมีเวียกหยังก็
อืมพาไปพามา
เอาไปเอามาแล้วอะเข้าแห่งมันสิยุ่งนี่แห่งมันสิอันนั้น
อยู่สิเกี่ยวอยู่เบิดมื้อแล้วบ่ได้นี่
เมื่อวานนี่ก็หมดมือมื้อนี้ก็หมดมือ
ปาดโธ่
เมื่อวานนี่ได้รถหนึ่งอันนี้เกี่ยวละกูเลยเกี่ยวละกูเลยนะยานฝนตกนะ
โอ้ย มันบ่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ที่เช้า
21
โอ้ยปะมันนั่นแหน่จังเด้สาวสามผู้มันเข้า
ข้าวมันนั่นน่ะมั้งข้าวมันกรอบแล้วก็เลย
ข้าวข้าวไอ้แดง
อันนี้นะยาสระผมยาขาเฮาอันนี้นะ
ตัวนี้นะ
นี่ตัวนี้ อันนี้ยาสระ
ยาสะนี่ตัวนี้
นี่ยาสระอันนี้นะเป็นครีมทาบ่อนเจ้าคันบ่อนเจ้าเป็นเชื้อรานั่น
นี่ฮะ
ทา
ทาเอา
สระผมก่อนตัวนี้นะ
เออ ตัวน่ะสะตัวนี้ทา
อ่า
เออ
นี่ลงไปเฮ็ดเวียกนี่ทาได้เลยนี่ หรือว่าทาตอนนอนบ่
ทาตอนใดก็ทาโลดมันคันแล้วก็ทาโลดแหละอาบน้ำทำหยังเราก็ทาใส่โลดให้มันเซา
อืม
อันนั้นเราคอยถามว่าได้เนี่ยเออให้เราท่ากลางคืนก็ท่าเขาว่าพาวก่อนขณะนั้น
เด้ อ่า อ่า
ว่าละ
เขาสิท่าอันนาทา
ก็
เบิ่งหา
ทำเบิ่ง
เบิ่ง
ขวดละร้อย
นำ
เบิ่ง
กว่าบาท
เบาลาวก่อนกับสไลด์
ก็บอกแล้วอันนั้นเป็นยาสระผม
แม่นบ่ร้อยกว่าบาท
ยาทา
คือว่าเท่าใด
อันนี้เป็นยาทาทาขี้กาก
กะ
170เนาะอันนี้แชมพูเบิ่งดูเพิ่นฮักเพิ่นแพงส่ำใดผู้ใหญ่
ตัวนี้ยาทาขี้กาก
อืมอันนั้นนะยาขาเฮาอันนั้นนะสะสะไว้มักไว้ประมาณหานาทีแล้วล้างออก ก็บอกนางร้อยเลยค่ะเขายันจำบ่ได้บอกเจ้าอีกทีหนึ่ง
อ่าบุญเพ็งไปเอาหยังอะน่ะไปบินเอาหยังนะหั่นน่ะ
ขนมนั่นเด้คิดทูมือเลย
วันนี้เราสิทำมีหยังบ่ล่ะโทรเมื่อคืนนี้บ่
ก็มีตัวบ่มีเวียกว่าสิ
เออ
เออ
อันนั้นแหละเราจังเข้าไปเข้ามาเราจะถาม
ว้าว ข้อยเลยว่า ข้อยยังคิดอยู่สิเว้าต่อดีบ่มันบ่ได้ใจข้อยได้นี่มาเพิ่นบ่เห็นให้ท่าจนเที่ยงจนบ่าย นี่นี่หมานี่มันฉลาดคือหยังมันขึ้นมามันเข้ากูโลดไปหากินหยังนำขี้ตะพื้นตะไคร่ให้
เออ
นี่เจ้าเฮ็ดได้บ่แนวปิดนี่
นี่ นี่ปิดนี่
ประตูนี่บ่ให้หมาขึ้นมา
ได้ ได้
ที่แรกว่าสิเฮ็ดนางร้อยว่าบ่เฮ็ดแล้ว ไอ้อิหยังก็
ว่าเขาเฮ็ดแล้วก็
จะสิเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองนั่นแหละ
ไอ้อันนั้นเด้อิหยังก็
หลังคา
หลังคา
หลังคามุงอันคันได
มุงบันได
หลังคามุงคันได
อ่า
เอาได้ยินเขาว่า อันบ่หมดว่าถ้าบ่าวลาวอันเราสิเฮ็ดกับพลอยนี่แหละล่ะวะ
นางร้อยว่าบ่เฮ็ดแล้วบ่เอา
เก็แล้วแต่แล้วกัน
อืมบ่เฮ็ด
ลอยว่าบ่เอาแล้วว่ะ พอแล้ว
เอา
แม่นบ่ลอยลอยว่าพอแล้วบ่เอาแล้ว
มันว่าตลอดนะว่า
เอาแก้วมันยังได้จ้ะ
เออ
อืมอืม
จักอีหยัง
แม่นอีหลีบ่นั่นผัวเว้าอันเมียว่าผัวเว้าแต่เมียมื้อเมียเป็นลมชักว่า เจ้าอยากตายบ่เจ้าจั่งบ่กินยาเมียมาสอนว่าผัวเว้าแนวนั้นแม่นอีหลีซะบ่
ก็เว้าแล้วบอกว่ากินเด้อ
แบบ
เช้าผัดว่าโอเคเน้น
มันแม่นเลยบ่เจ้าน่ะเอายาเอายาไว้แล้วบ่ได้บอกนางนางบ่เห็นหาบ่เห็น
วินวินหัว ในทงหันเด้
นะเอาว่าผัวเอาไว้ว่าบ่ได้กินยาซ้ำ
เขาว่ากินเด้อ ให้บ้าหันที่สมือหนึงมือที่สองหันกินเพิ่นว่าโอ้ยคอยนี่จิบเอิกหัวก็ปวดวินบ่จักเหือนบ่จักหันห่าง
ไปว่าบ่
เขาว่าคือบ่กิน
อืม ก็
บอกแล้วยังบ่กินก็เลยยาเลย
ก็บอก บ่บอกให้กินคุมื้อเด้อยาน่ะ กินแต่ยามมื้อแลง
อันนั้นแหละข้อยว่าจะไปได้ยินว่าบ่าวลาวว่าบ่าวอันกินคู่มือคู่มือคู่มือ
กินแต่ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าบ่ต้องกิน ก่อนเราสินอนน่ะยามมื้อแลงจั่งกินแหละพอมื้อละเม็ด
มือละเม็ดขอให้กินหั่นเข้าใจบ่
เด้อนางลอย เข้าใจบ่
เข้าใจชื่อที่เอาว่าไป
มื้อละเม็ดเด้อกินแต่ยามมื้อแลง
สายตาน้องมัน
แต่ว่า อัน
นางอยากหายผัว
นี่ว่าแต่ว่าเอ๊ะหันเรากินนี่แบบนี้หันเรากินนั่นเราเลยยินจิบๆแล้วเรายาได้เราเราเป็นนั่นน่ะ เรากินยานะอันนี้คอย
กินแล้วมันเจ็บซะบ่
บ่มันมือแล้วบ่เจ็บกินกับบ่เจ็บต้นมื้อนั้นหันเราเราอันเจ็บมื้อนั้นหันมันค้างยาหันแหละแต่บ่แห้งกลางคืนนะ
อ๋อ อ๋อ
บัดวิทย์อันนั้นสองมือสามมือห้วนนำเพิ่นที่
หมอนมากรุณา
มาบ่มันมันคือเจ็บบ่เลือกมือถ้าหยังวะ
เอามันยังมึกกับมันเจ็บแล้วว่ะ
บ่
อ่า
อ๋อมันเจ็บก่อนเนาะมันจั่งเป็นเนาะ
เจ็บหัวทางนี้ทางนี้มันได้
เด้อ
อ่าแสดงว่าเจ็บ
เจ็บเจ็บ
เจ้าเจ้าก็ฮู้อยู่ว่านางสิมื้อมื้อนั่นน่ะ
อืม
บ่เจ้าฮู้อยู่บ่
ยาตะขาบเอาบ่อยู่เลยเด้อ
บ่ได้
มื้ออันที่สิเกิดนะ
ไอนี่
บ่ได้ฮู้ได้ว่าเฮาไปเกี่ยวข้าวไปสิรู้จักนำลาว
บ่ยันว่าจมเจ็บหัวแต่เช้า
บ่
บ่ได้จมบ่
บ่บ่ได้จมโอ้บ่าวลาว
เกือบเลือแต่ซื่อ
บ่าวลาวก็เป็นไอเนาะ
เอาไปให้
เป็นไอ เอาให้เมียเจ้าเลยฮะ
เอาให้สามสามห่อ
เออ
เอาไปให้อ้ายให้พี่นางจะนำเด้อจั่งห่อเวลาเขาเจ้าไอพอได้อม ผู้ใหญ่อมเทื่อละสามเม็ด
ให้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 อัน
สองเม็ดก็ได้
แม่นบ่บ่าวลาวไปตากแดดมื้อนั้นเกี่ยวข้าวมื้อนั้นบ่เป็นพยาธิ
ไป
<laughs> เจ้านะ
อืม
โอ้
แจ้งขอยเฮ็ดเวียกจะขอให้หมดมื้อกว่านี้เด้
เออ คันไปเฮ็ดส่ำนั้นข้อยเฮ็ดของข้อยข้อยสิบ่ตายแล้วบ่ถ้าเฮ็ดส่ำนั้นก็สิเป็นไข้เป็นไอเนาะ
บ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่ต้องกินหยังแหละถ้ากันเจ้าสำนั้นนะ
อืม
ค่อยไปเว้าในเว้าลาวขึ้นเจ้าขึ้นอยู่พี่แม่นเฮายองใส่ตาเจ้าได้เจ้าเฮ็ดได้เวียกนำเฮาเฮาเห็น
ฮะ
เฮาเห็นเจ้าเฮ็ดเวียกนำเฮาแม่นไปว่าเฮาจับหยังเจ้าก็จับอีหลีมันแม่นว่าเฮายองใส่ตา
ยอกแน่ใดอีก
คำเว้าลาวเว้าลาวว่าบ่แม่นลาวย้อง
เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่
เจ้าซอยเจ้าเฮ็ดเวียกซอย
ผู้ละคนไปนี่เขาบ่เห็นไผเห็นติดลาวนั่นแหละซอย
แม่นซะบ่นางลอย แม่นอยู่บ่ผัวเจ้าว่าน่ะเจ้าว่ามันสิมาย่อเอาซื่อๆเขาเรียกว่ามายอ
บ่ บ่
อะไร
เขาเลียวเบิ่งเขาก็ฮู้
ไอ้เกิ่งย่อเลยเด้อย่อบ่าวลาวเลยเด้อ FC เห็นบ่
อยากได้หยังเด้
เออมีแนวอยากได้ฮะนี่
ผู้เมียก็แฮงว่าอยากได้เพิ่นก็ร้อยอยากได้หยังร้อย
อยากได้ไพ่
โอ้อยากได้ไผถามอยู่ว่าไผบอกเจ้า
ผัวบ่เป็นคนบอกอยากได้ไฟอยากได้ใด
จักได้เขาบ่ได้บอกนะเราได้
ของว่าขอว่าคือบ่สูบน้ำคือบ่ใช้น้ำเจ้าของนี่ไปอาบอยู่ผู้ทั้งผัวทั้งเมียก็มามื้อเช้านี่กอกแห้งเลยบ่มีฮอดน้ำอือ
อยู่ไส
นี่แหละกอกก็แห้งอีกพื้นน่ะมันแห้งก็เลย
เฮาไปแต่เช้า
ก็เลยสงสัยข้อยว่า สงสัยบ่ได้ใช้ในนี้ข้อยว่า
ใส่ไผว่าบ่ได้ใส่เฮาใส่
ถามแล้วแม่นอีหลีทั้งผัวทั้งเมียพูดไปอาบอยู่พุ่นว่าซั่น
ร้อยหันได้บ่
งานเข้าเจ้าแล้วไอ้เกิ่งเลย เอ้าคือว่ามีปลาตัวหนึ่งในทางดำน่ะบ่ในทางใหญ่น่ะมีปลาขอตัวหนึ่งได้ร้อย
เราบ่กิน
บ่กินใช่บ่
ส่องมึงดูปลาขอในทางดำน่ะ
บ่กินได้ไดคือว่าเล็มหัวปลาอยู่
อืมก็เฮ็ดกินได้แหม
โอ้ยวันเราสิอยากแค่นั้น
ปลาขอกั้งซะบ่หรือปลาขอยังไง
เออ
บ่เห็นเห็นบ่จ้ะว่าสิได้เฮ็ดแล้วเด้
โอเค พี่น้องไว้ที่ได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ
แม่นเดี๋ยวจะให้เราไปเอาอันนั้น
จบคลิป ขอบบุญขอบคุณด้วยพี่หนิงนี่ที่ฝากจะเห็นอยุขนมเอามาให้มื้อน่ะ เต็มแก๊สบักใหญ่ว่าสิท่วมหัวลูกกับเมียเพิ่น
กินกินแลลูกแค่ละถิ่มไปกินบ่เบิดนะจะบอกหน่อยเด้อ
โดยโดยโดย
ขนมน่ะถิ่มไปแบบกินบ่เบิดบ่กินหั้นแหละเอาไปยังยายไว้ในตารางนี่ให้หมูให้หมากินไปนำจะหน่อยเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิว่าเด้เพิ่นซื้อมาให้
โดย ข้อยพัดบ่ได้อยู่เฮือนหั้นข้อยอยู่เฮือนตอนนั้นเออใคร
อืม ก็บอกว่านางร้อยไปเก็บแน่ว่ะกะยามันปาไปหันแหละว่าซั่น
สังกะสีนี่จะเอามาให้อายเลยสังกะสีนี่จะน้อยจึงแบกให้เขา
อ่า
อ้ายสิมาเอาบ่
โดย
หรือเจ้าสิแบกมาให้
แบกมาให้
โอเคโอเค
แบกไปโลด
ให้เราขอบคุณนั่นเพิ่นแหละ
อาให้เพิ่น
พี่หนิง
พี่หนิง
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพี่นิ่ง ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แก้วมีโทษโทษอย่าไปมานพันให้จะเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อพี่นิ่งเด้อเบิ่นยืนมันนี่บ่าวลาวก็เลยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แก้วมีโทษโทษอย่าไปมานพันให้อย่าไปเบียดไปทางไหนซื้อเหือไปทางเนื้อซื้อเงินซื้อทองเด้อมันยืนมือบ่ให้เจ็บให้เป็นเด้อ
สาธุสาธุ สาธุ
ให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุ สมพรปากพี่น้องเอ้ย
ให้อายุมันขวัญแยงคำแข็งคำแข็ง
อายุมันควรแห้งซ้ำแข้ง
อ่าให้คำเข้มแข็งเข้มแข็ง
เออ ได้ว่าซ้ำแข้งซ้ำแข้งเนาะเข้มแข็งเข้มแข็งเอ
อ๋อ
โอเคโอเค
อพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั้นเลยเนาะอะสบายดีสบายดีสบายดีไอ้เกิ้ง
อืมสบายสบายดีสบายดี